เรื่องของ ท่านนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
นะฮะเมื่อวานนี้ท่านลงพื้นที่นะฮะพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
ที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
ใช
นะฮะก็ไปดูหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับก็ไปดูในช่วงบ่ายท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินฮะก็ติดตามโครงการระบบผลิตน้ำประปาขนาดใหญ่ที่อำเภอโนนสูง
่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จังหวัดนครราชสีมานะครับท่านก็รับฟังบรรยายสรุปโครงการระบบผลิตน้ำประปาหมู่บ้านตำบลมะขามเฒ่า
อืม
ที่ออกแบบวิจัยพัฒนาขึ้นมาใหม่ทั้งระบบผลิตน้ำประปาการซ่อมบำรุงซึ่งช่วยให้คุณภาพน้ำใสสะอาดตามมาตรฐาน
ค่ะ ก็ใช้ได้นะ
เพราะว่า น้ำประปาคือถ้าไปผลิตเองหรือว่าน้ำประปาชุมชนน้ำประปาหมู่บ้านเนี่ย
อืม
ไม่มีใครไปตรวจสอบคุณภาพบางทีขุ่นก็ขุ่น
ใช่ ค่ะ
บางที ยังมีสียังมีกลิ่นอยู่เลย
คืออาจจะมีสารอะไรอยู่ข้างใน คือบางทีในเรื่องของการที่จะผลิตน้ำประปาให้ใสสะอาดและไม่กลิ่นและปลอดภัยเนี่ย
ครับ
มันต้องมีขั้นตอนของเขาอะนะ
ใช่
นะคะ
ครับพี่น้องประชาชนก็มาให้การต้อนรับนะฮะโครงการนี้นะครับก็
ค่ะ
ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีน้ำกินน้ำใช้
อืม
และท่านก็บอกว่า สั่งการเพิ่มเติมให้นะฮะเห็นมีน้ำกินน้ำใช้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เรื่องค่าไฟฮะ
<chuckles>
<laughs> ก็อยากจะให้มีเรื่องของการใช้โซลาร์เซลล์
อ๋อ
หวังว่าจะเป็นการ เริ่มต้นการกระจายน้ำประปาไปทุกหมู่บ้านทำให้ประชาชนมีความสุขนะฮะท่านก็ได้พูดคุยในหลายเรื่องแล้วก็ปัญหายาเสพติดคือลงไปเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในพื้นที่
ค่ะ
น่านก็คือภาคเหนือ
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดน่านนะเมื่อวันที่27แล้วก็อีสานนะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่ท่านเกาะติดไม่ปล่อยเลยคือปัญหายาเสพติด
ค่ะ ค่ะ
คือปัญหายาเสพติดเนี่ยมีมากอยู่ในทุกจังหวัดก็อยากจะ ให้มันลดน้อยถอยลงคือจะทำให้มันหมดไปเนี่ย
ค่ะ
ถ้าพูดตามหลักความจริงแล้วเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เป็นไปไม่ได้เลย
ยากอยู่นะค่ะ
ทุกประเทศเนี่ยมันก็ยังมียาเสพติดแต่ยังไงที่จะทำให้ควบคุมแล้วก็ให้มันน้อยที่สุดไม่มีปัญหา ย้ำว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญนะการกวาดล้างจับกุมยึดทรัพย์และบำบัดผู้ป่วยสิ่งที่สำคัญคือการบำบัดแล้วต้องทำให้ผู้ป่วยไม่กลับไปเสพอีกอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็แอบยากอยู่เหมือนกันนะ
คือการบำบัดเนี่ยคือบำบัดแล้วไม่กลับไปอีกเนี่ย
ค่ะ
ยาก
คือสภาพแวดล้อมเอยอะไรเอยด้วยนะ บางทีตอนเอาเข้าไปบำบัดเนี่ยนะคะ ก็อยู่ในพื้นที่ที่เราควบคุมได้เนาะ
อยู่ที่ตัวบุคคลคนนั้นนะ
ใช่ๆ
คือนอกจากครอบครัวแล้วคือตัวบุคคลคนนั้นเนี่ยต้องใจแข็ง
ถูกต้อง
ต้องใจแข็งคือถ้ากลับไปอยู่ในพื้นที่เดิม
ค่ะ
เจอเพื่อนเดิมๆ
บรรยากาศเดิมๆเออ
เจอสังคมเดิมๆรู้ที่ซื้อรู้ที่ขาย
ค่ะ
เมื่อกลับไปจุดเดิมนะฮะ
ค่ะ ใช่
สำคัญคือ
ทำยังไงเนาะ
ไปบำบัดแล้วต้องไม่กลับไปเสพอีก
ใช
นั่นนะฮะนี่คือสิ่งที่ท่านนายกเนี่ยเป็นห่วงนะครับ
่ ค่ะ
หลังจากนั้นนายกก็ไปติดตามโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และอาคารประดิษฐานพระนอนเมืองเสมานะฮะ
ค่ะ
โบราณสถานเมืองเสมาณวัดธรรมจักรเสมารามนะฮะวัดพระนอนคลองขวางอายุ
ค่ะ
1,300 ปี
โอ้โฮ ยาวนานนะ
ยาวนานมาก
<laughs> ยาวนานมากๆค่ะ
สมัยโอ้โหทวารวดี เออ
ไปไกลมากเลยนะคะค่ะ
ครับ บางที่ก็บอก 3,000 ปี
ฮะ
เออ
3,000 ปีเลยเหรอ
3,000 ปีบางที่ก็ 1,300 ปี
โอ้โฮ
นะฮะแต่ น่าจะตรวจสอบมาแล้วอยู่ที่ 1,300 ปี
ค่ะก็คือเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเนาะ
นะครับ เป็นหินทรายสีแดงนะฮะแล้วก็
ค่ะ
สวยงาม
ค่ะ
นะฮะพระนอนเก่าแก่มากนะครับ
ค่ะ
เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย
อืม
นะครับและเมื่อน้ำท่วมปี 64 ทำให้พระนอนได้รับความเสียหายกรมศิลป์ก็เลยได้วางแนวทางแก้ไขคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ240 วัน
ค่ะ
และหากดำเนินการแล้วเสร็จจะเชื่อมโยงการท่องเที่ยวสอดคล้องกับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลนะฮะ